เมืองบนมันอยู่เปล่ามึงพากูมาส่ง
ยี่สิบหน่อยหน่อยยี่สิบกว่า
ลองดูลุง
กูรอดแล้วกูรอดกูรอดแล้ว
เป็นยอดโคเคนค่ะเลย
จะหลุดเพิ่มนะเว้ย
สี่เบิร์ดในเมืองนะอยู่โซนเมืองบนนะอยู่โซนบ้านคนรวยเมืองบน
มันอยู่เปล่ามึงไปไหนกูบอกกูบอกอยู่ว่ามันอยู่เฮ้ยใครขับรถกับกูเนี่ยมึงมึนไรเนี่ย
ผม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 
ไอ้เหี้ยเมืองบนมันอยู่มึงมึนไรกูบอกว่าเมืองบนมันอยู่นะ
ทหารเจอคันหนึ่งครับกบสีแดง
ทหารแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ของ
แต่ว่ามันใช่เยอะเยอะ
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะชิวชิวทุกคนชิวถ้าถ้ามึงถ้ามึงหลุดไปมึงมึงอยากกดเคสนะมึงรอสักประมาณสามสิบก่อนแล้วมึงค่อยกดนะเว้ยเคสใหม่อ่ะอย่ากดเคสนะ
ลุงคมดึงได้ปะ
ลุงเมื่อกี้ผมไปช่วยเพื่อนเคสบนมาแล้วผมไม่เจอไม่ไม่เห็นมันว่ามันมีผมก็เลยจะพาลุงไปก็เตียว
ครับคนหนึ่ง
รอดปะรอดรอดกี่คนละมึงเคลียร์พวกในเมืองก็ได้นะถ้ามึงรู้ว่าโคเคนมันเหนื่อยอ่ะมึงไปเคลียร์ในเมืองก่อนก็ได้นะตำรวจมันเคลียร์นอกเมืองให้เราอยู่อ่ะ
ศพเพื่อนหล่นอยู่ให้ผมชุบเลยไหมพี่
ชุบเลยเผื่อหล่นไปขอเทคสองเขามันเกิดมาพูดก่อนว่าเป็นไรจะได้ไม่เสียเวลา
อาคมในในค่ายอาหารเราช่วยได้ใช่ไหม
ลุงลุงมีตังค์ไหมลุง
รอดแล้วเหลือ
ไม่มีไม่มี
น่าจะเป็นจานพิง
ตามมากี่นาทีนะ
ยี่แปดยี่แปด
ลุงลุงผมให้แล้ว
เซตเป็ดเหลือยี่สิบ
ใช่เหรอเหลือยี่สิบนาทีเหรอมึงดูเคสด้วยดิ
ประมาณยี่สิบห้า
อันซาเวทคันหนึ่งแตกสามยางละ
มาทำเลย
ตำรวจไล่อยู่ใช่ปะสามยางอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ทำไมศพก็ไม่มี
มีตรงบ้านเราปะเห็นเคสบ้านเราเรา
ไอ้เหี้ยกดผิดพ่อมึงไปกดงัดรถสัตว์เออ เจริญเหรอกู
รอดแล้วผมรอดแล้วครับ
กี่นาที
นาทีที
เสื้อผ้าอีเวนต์แต่มันไม่มีศพเว้ยแต่ตำรวจไล่ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
ศพแคทวะ
คอมลี่ยังมีอยู่เคสหนึ่ง
เนี่ย หลังหลังร้านเสื้อผ้าบ้านอินเวด
ใครหลุดไปสามสิบนาทีค่อยกดนะน้อง
หนึ่งบอยอยู่ตรงบ้าน เจ เค อ่ะกำลังขี่ไปใกล้ถึงแล้ว
บ้านบ้านใหม่บ้านใหม่เหรอ
ใช่บ้านริมน้ำบ้านริมน้ำ
โอเค
เมื่อเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้ อ๋ออยู่อยู่บนรถตำรวจอยู่บนรถตำรวจ
เฮ้ยมึงจำเคสด้วยนะว่าเคสไหนใบเคสไหนเก่า
รถรถตลอน่าจะหลุดนะมุ่ง มุ่งไปค่ายทหารรถตำรวจน่าจะหลุดตลอไล่อยู่
อ๋อปล่อยเขาไล่ไป
ชิโร่แล้วครับไอเนี่ยชิโร่มันอยู่กับผมแล้ว
ตลอตลอไล่คันเดียวนะแค่คันเดียวนะ
กี่บ้านเบส
เมื่อกี้ที
ที่ที่รถตำรวจกำลังไล่รถตำรวจอยู่อะ
ห้าครับลุง
โอเคโอเคมาช่วยเพื่อนโดน
ไหนวะไม่เห็นว่ามันมันทิ้งศพแน่เลยว่ะทำไม
มันทิ้งมันทิ้งเคสผมก็ทิ้งเคสผมก็ทิ้ง
เออเคสทิ้งศพทิ้งศพกูเจอเพื่อนละ
เขาทิ้งอ่ะเหมือนเหมือนทิ้งอ่ะไม่รู้ทำไม
ตำรวจเยอะเกินตำรวจเยอะ
ผมก็ถอดใจ
ไม่ไหวมันจะมันซุนเราแล้วมันก็ทิ้งเลยศพผม
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไหวตำรวจเยอะ
โอ้แล้วตำรวจมันก็ไปไล่ ต่อเนี่ยนะ
ตำรวจมันเอาต่ออยู่แล้วมันเอาคดีต่ออยู่แล้ว
มีแก๊งตีด้วยนะ
ทิ้งศพเหมือนกัน
ใช่มีแก๊งตีเอาบอกเลยมึงตีไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่ามึงจะเหนื่อยอ่ะเซิร์ฟปิดมึงยังไม่จบเลยกูบอกเลย เซิร์ฟปิดก็ไม่จบ น่ะอีก
มันหลุดนะครับ
ห้าหกปีอ่ะกว่าจะจบอ่ะ
บ้าเนาะเล่นสามร้อย
เออเนี่ยมันก็มาเล่นกับเราเลยไม่เป็นไรทรมานปอดกับเรานี่แหละไอ้เหี้ย
บ้ายื่นมากูก็รับให้อะ
ผมรับไปเดียวมานะ
ให้มันลากจนน้ำลายไหลอ่ะ
เออเนี่ยมึงปล่อยมันลากจนน้ำลายไหลเลยไปหลุดทีละเคสเนี่ยไอ้เหี้ย
ลากเราถ้ามันไม่
เมื่อวานแม่งยัง สึกยากเลย
ต้องรอดูน่ะไอ้เหี้ยสักตีสามตีสี่อ่ะถึงจะไหว เราก็อยู่กับมันยาวๆอ่ะมึงใครไปนอนเร็วอ่ะไอ้เหี้ยอย่าไปนอนไว้ดิ
เป็นเวลานอนเลย
ปรับเวลานอน
ดูดินอนตีห้าตื่นทีสองทุ่มอะพี่
เออต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นปรับเวลาเล่นกับมันไปเลยไอ้เหี้ย
ผมนอน
ทำเวลาปีศาจตื่นนะไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งนอนกันดิ
เออเวลา
ผมผมนอนตื่นเที่ยงปุ๊บตื่นมากินข้าวนอนต่ออ่ะ
ฉายาตีสามของเราอ่ะไอ้เหี้ยต้องกลับมาแล้ว
สาม
มันน่าจะทิ้งศพไปหมดแล้วปะเคสไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
พี่หาด้วยว่ะ
เออเออ
ไปไหน
กูนึกว่ามันกูแค่โฉบไปเฉย
ข้างบนน่าจะหมดแล้วพี่มันมันลื้ออ่ะ
นี่ใครไปดูยังไง
ไปรับไปเดลมา
นานแล้ว
เดี๋ยวเอาไปเดลไป
น่าน่าจะทิ้งศพนะตรงเนี้ยเคสนิ่งอยู่นานเลยเขาจัดตัว
ได้ปะได้ธนาคาร
อยู่ค่ายทหารนะพี่รับได้
เคสอ่ะที่ใครอยู่ใกล้ไหมไอ้หนึ่งบอล
ใครล่วงลงมาวะเพื่อนเราปะไอ้เหี้ยไอ้คนอุ้มกูบอกว่าไหวตำรวจสามสิบอะไหวเป็นไงไอ้เหี้ยแป๊บเดียว ไม่เกินสองนาทีสัตว์เกม
ใครพี่
ผมเหลือยี่สิบเก้านาทีเขาศพมาทิ้งอ่ะ
ผมเหลือห้านาทีอ่ะ
เหลือห้าทีวะ
พี่อุ้มอ่ะเหลือห้านาที อยู่ดีแม่งขับสวนมาบัมผมนัดเดียวอ่ะเหลือสาม
โอ้ชิโร่รีบไปชิโร่ถึงจะโดน
ไอพี่เป็ดมาแยกศพจากผมไม่ได้ทีเดียว
มัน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 ทิ้งศพหมดแล้ว ตรงข้างหน้าอีกศพหนึ่งมันมันทิ้งหมดเลย
เผื่อมันมา reset level ล่างเราโดนชิโร่
เพื่อนบ้านอยู่นู่นไม่มานี่หรอก
ผมไปดูเคส
ดูสตรอเบอรี่หน่อย
ดีเจทำไมพี่มันมีบ้านพี่กินพี่ชาย
มาเคส
กูไม่รู้กูเผื่อมันแวะมา
เปิดประตูไอ้มันประตูบ้าน
ไม่ได้ไม่ เพื่อนกง
ได้ปะ
ไหนเนี่ย
อะไรนะ
ต้องกดเข้าต้อง
ลุงครับลุงลุงครับ
ไม่กล้าอุ้มหรอก
รับเพื่อนที่เดิมได้ไหมครับเขาไม่มีรถเลยครับ
โอเคโอเค
กล้าอุ้มเราหรอกตอนเนี้ย
มันบอกว่ามันไหวไงไอ้เหี้ยไหวแต่ปากไอ้สัส
ไอ้ไม่กล้าเล่นตำรวจสามสิบว่างง
เออ
สามสิบเราไหว
ไม่ไหว
สิบเราเล่นมาแล้วเพื่อน
ไอ้แม่งแม่ง
แม่ง
กูไม่เล่นนะ
ไม่ถ้าเว้ยเอาง่ายเว้ยกูพูดตรงนี้เลยนะ ถ้าเรามีบ้านอ่ะ เราไหวกูกล้าพูดเลยตำรวจสามสิบเราไหวร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ไหวครับ
ไอ้เหี้ยเราไหวอยู่แล้ว แต่เราไม่มีบ้านเนี่ยสามสิบอย่างเงี้ยเราไม่ไหว เราไม่ต้องอุ้มเลยตีไปเลยเวทเอามันอย่างเดียวตอนเนี้ยมึงฟาร์มเกาะไปด้วยก็ได้มั้งตอนเนี้ยขายยงขายยาเนี่ยมึงฟาร์มไปเลย
จีเหล็กกันเลยไปจีเหล็กกัน
เนี่ยมึงไปฟาร์มขายยงขายยาเนี่ย
เก็บไม่ได้เนี่ยบนไม่ได้ตั้งตีโพเล็กเลย ยืนโพเล็กเลย
เดี๋ยวมันก็ปล้นมึงไงไอ้เหี้ย
มันตอนนี้มันปล้นไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใช่จนถึง
พรุ่งนี้หกโมงถึงปล้นได้
เจอเคสอ่ะรอบแล้วอ่ะ
ที่เดิมใช่ปะพี่พิง
อยู่ตรงเนี้ย
รอดหมดแล้วใช่ปะ
สามรอบละแต่
ไอตีรอดยัง ตรงไหนอะไรตรงไหนวะ
ตรงอ่าตรงสตรอเบอรี่ครับ เพื่อนกดย้ำมาสาม
จะรอดไหม
พี่กำลังขึ้นไปดูอ่ะไอ้ตรง
ไม่มี
บ้านจ่าตู้ใช่ปะ
ใช่เขาจะตัว
แล้วเขาจะตู้ไอ้นี่แล้วตำรวจหิ้วไปแล้ว
สตรอเบอรี่ได้แล้ว
ไม่เข้าวอนะ ไม่รู้ว่ารอดยังแต่ตำรวจน่าจะช่วยแล้วละมั้งไม่รู้ว่ะ
พวกที่นี่ดิกูโยนทิ้งบ้างเอาไปโยนทิ้งในน้ำมาได้ปะ
กดแล้วอ่ะเคสมันไม่กดแล้วอ่ะทิ้งได้เหี้ยเพื่อน
ไปตก เอาไปตกหมึกอ่ะ
ไม่ถ้าอุ้มอะมึงถ้าอุ้มวิธีเนี่ยมึงต้องอุ้มลงน้ำมาสามสิบคนไปในเนี่ยในท่อในรูนั่นน่ะในแลบอ่ะ
น้ำ
ยังหาเคสเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับ หรือว่ามีรวมกันแล้ว
เห็น
รวมรวมหมดแล้วไม่มีเคสแล้ว
ที่ไหนครับลุง
รวมที่เลเวลล่างก็ได้
พี่หังให้ลองเข้าไปดูปะ
กาแฟซื้อสเปรย์รอด้วยเด้ออย่าลืม
พี่หังพี่หังเข้าไปดูยังไม่จัก
ฮะ
ไปดูยัง
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเคสละ
แต่เหี้ยตีไม่เข้า
เป็นกระบวนเลยพี่
อะไรนะ
ขับออกจากบ้านเป็นกระบวนเลยพี่
เออมึงก็ปล่อยหลุดไป
เข้าเมือง
งั้นงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนที่ไม่ต้องรวมกันเมืองรวมที่อื่นมึงปล่อยหลุดก็ได้ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยใครจะหลุดอะไรมึงจะไปเล่น
กูไปเติมน้ำมันนะชิโร่ไปเติมน้ำมันก่อนเด้อ
อ๋อเหรอลุงอาคมไปฮูดไอ้ฮูดคุมหัวนี่ใส่ได้ไหมเนี่ย
คุมหัว
ใส่ได้มันมีมันมีมันมีโลโก้แก๊งอ่ะมันมีโลโก้แก๊งใส่ได้ครับ
มึงไม่เข้าใจทีซีที่อะไรมึงถามอาคมได้เลย
พอดีมันมัน
เฮ้ยลุง
เยอะเดี๋ยวตอบไม่ได้
เฮ้ยลุงอาคมเวลาตีกับพวกจักรพรรดิเนี่ยจักรพรรดิมันเป็นคนเอ่อเรียกใบเท่าไหร่ก็ได้หรอ
แล้วกฎตัวนี้ผมมาจะบอกลุงเมื่อวานแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าลุงอยากเล่นหรือเปล่าไงก็เลยไม่ค้านคือกฎตัวนี้มันทำมันทำขึ้นมาเพื่อไม่ให้ตีจักรพรรดิต่ำกว่าห้าสิบใบครับแต่ว่าไม่ได้ให้จักรพรรดิเรียกเพราะจักรพรรดิเป็นคนถูกถูกชิงอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์เรียกใบอยู่แล้วครับ
อ้าว
แต่แค่ว่าประเมินขั้นต่ำก็คือต้องห้ามต่ำกว่าห้าสิบใบเพราะว่าการเรื่องของการ
แล้วสมมติสมมติผมชวนมันตีอย่างเงี้ยห้าสิบใบใช่ป่ะแล้วสมมติมันเรียกสามร้อยใบผมไม่เอาอ่ะผมจะเอาห้าสิบใบได้ป่ะถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆได้เพราะว่าจริงๆมันไม่ควรจะต้องวงล้อด้วยซ้ำไป
อ้าว
เพราะจักรพรรดิเป็นต้องเป็นคนรับรับคำท้าตลอดอยู่แล้วครับเพราะมันมี cooldown สามสิบวันหลังจากตีเสร็จ
เท่าไหร่ก็ต้องเอา
ไอ้บูมไม่แจ้งอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้บูมไม่เห็นแจ้งเมื่อวานเลยทำไมลุงไม่มาบอกข้างๆ
ครับเรียกนาทีซีนะครับลุง
ผมไม่รู้ไงว่าผม
อะไรนะ
ลุงอยากอยากเล่นไงผมก็เลยไม่ไม่ได้ค้านฮะ
เอามาคุยกับทีซีใหม่ไม่ได้เหรอครับผมเนี่ย
ก็ได้ก็เฮียได้
เจอพี่ตีแล้วนะเจอเจอพี่ตีแล้วครับลุง
เริ่มมันแล้ว
ไอสัตว์เอ้ยก็มีคนอยู่ข้างกูก็ไม่บอกนะเฮียลุงอาคมก็ไม่บอกกูนะเป็น จี ซี ก็ไม่บอกกูเออนี่ไม่รู้
ลุงแป๊บรูด
คิดว่าลุงอยากเล่นไงผมก็เลยปล่อย
ใครอยากเล่นสามร้อยใบ
ร้อยใบอยากเล่นหรือไงอ่ะ
ร้อยใบ
อ่ะ
กูไม่เห็นแสงสว่างเลยเดี๋ยวกู
แกแกไม่ทันเหลี่ยมเหลี่ยม เจ เค นะแกนะ
เคยเล่นแค่สูงสุดร้อยใบ
ใครเอ่อบ้าง
ไม่มี
ขอตบทิ้งพี่
ร้อยใบนั้นของเต็มด้วยนะ
เออของฟูอะ
ร้อยใบนั้นของฟูนะ
ร้อยห้าสิบป้าเธอเล่นเยอะสุดอะ
สองร้อยเนี่ยสองร้อยเลย
แต่ไอ้บูมมันบอกว่ามันมันมันได้อะไอ้เฮียบูมมันคือเฮียอะไรวะเมื่อวานนี้ไอ้บูมมันพูดอยู่ปะว่ายังไงก็ต้อง
พูดแค่ว่าเรามีสิทธิ์เรียกแค่สินสงครามอ่ะผมจำได้เลย
ใช่ใช่
เขาบอกว่าเราเราเราต้องเจรจากันเอา
เออเดี๋ยวกูลองไปคุยกับไอ้บูมใหม่ดิให้มันบอกให้แบบละเอียดดีกว่านี้อ่ะไอ้เฮียมันมั่ว
ตอมอแป้ง
นี่ใช่ไหมครับ ซื้อฮาคิมาลูก
มันมันจับ
กลุ่มใหญ่มันอยู่กลางเมือง
ไอ้เหี้ย
มันอยู่กลางเมือง
กลุ่มใหญ่มัน
กลุ่มใหญ่มันกลางกลาง
พี่ ตีพี่ตี
เลย
ไม่เป็นไรมันไม่กล้าอุ้ม
กูไก่เป๊ปอยู่กลาดกลาง
พี่ตีถอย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 ไปทางนึงพี่ชาย
รีเวลล่างรีเวลล่างครับรีเวลล่างเจอรีเวลล่างเจอเจอเจอไปเรียกพวกแล้วเรียกเพื่อนแล้ว
กูรู้เลย
มันกำลังไปเรเวลล่างนะ
รีเวลล่างรีเวลล่างครับรีเวลล่างเนี่ยผมผมไล่อยู่ผมไล่กับรอนอยู่
เออปล่อยปล่อยปล่อยไม่ต้องไม่ต้องไล่มันไม่ต้องไล่มันถ้ามันตีก็ให้มันห่อไปอะไอ้เหี้ยให้มันห่อไปอะ
เปลือง
เหลือตั้งสิบเคสอะ
ไม่หรอก
ไม่ต้องห่อ
ปล่อย
ลุงครับให้ไปไหนต่อ
เออฟาร์มหาลงหาเหล็กหาเกาะอะไรไปก่อนตอนเนี้ย
เอ้า สรุปเราฟาร์มเลยใช่ไหมตอนนี้
ไม่มึงทำอะไรอ่ะเหี้ยมึงไปตีมันเสียเกาะปะล่ะไอ้สัตว์
แล้วก็ไม่ตี
มึงตีกับมันมึงก็ไม่ได้อุ้มอยู่ดีเหี้ยมึงก็อุ้มไม่ละตำรวจสามสองอ่ะคุยเหี้ย
ไอ้เขียวไม่มีกูฟาร์มรอบเมืองก่อนแล้วกันเลยสัส
กูไม่ไหวลิงแล้วก่อนเพื่อนเจอเพื่อน
ไอ้บูมเบอร์อะไรวะไอ้บูมไอ้บูมเบอร์อะไรอ่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์สามตัว
โอเคไอ้ยมึงลงไปเอารถดิใครวะเนี่ยนั่งข้างกูเนี่ยนั่งเงียบเลยสัตว์
ขึ้นเกาะลอยฟ้าด้วย
เจอบนเกาะแล้ว
โอเค นายผมแค่จะคุยเฉยๆว่าจะทำอะไรบอกรายละเอียดให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยสัตว์เข้าใจปะผมไม่ได้คุยที่จะเล่นใหม่ มันเริ่มไปแล้ว มันแก้อะไรไม่ได้แล้ว ผมเข้าใจ เราเริ่มไปแล้วครับ ถือว่าเราเสียเหลี่ยมเขาใช่แค่คุยเฉยๆมันแก้ไม่ได้แต่ครั้งหน้าควรบอกให้ดีกว่านี้นึกภาพปะไม่ได้แบบเฮ้ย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 มึงมึงทำไมมึงทำอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยมึงให้พวกกูเล่นใหม่เลยนะกูขอร้องเลยกูไม่เอาแล้วให้กูเล่นใหม่เลยอ่ะไม่เอาห้าสามร้อยใบอย่างงี้เหรอให้ให้กูไปขอร้องมันอย่างงี้ป่ะมันอาจจะให้ก็ได้นะเว้ยเอาจริงๆอ่ะจริงๆมันอาจจะให้ผมกูก็ได้นะ
ครับต้องไปพาครับลุง
ทีทีทีซีครับไอ้บูมอยู่ปะ
ครับ พี่บูมเหรอ
ใช่
พี่บูมไม่อยู่ครับไม่อยู่
มีใครรับเรื่องอะไรแทนไอ้บูมได้ไหมครับ
เอ่อพี่พิมพ์ไม่ได้ เอ่อน่าจะ
เอาฝากอ่ะงั้นฝากบอกคุยคุยผ่านผ่านผ่านกันก็ได้คือประเด็นอะเมื่อวานเนี่ยเราคุยเรื่องกันสามร้อยใบนึกนึกภาพออกไหมครับ
มี ใช่
แล้วทีเนี้ยผมคุยกับลุงอาคมลุงอาคมบอกว่าลุงอาคมบอกว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วอ่ะเราเป็นคนสิเป็นเป็นเป็นคนสิทธิ์เลือกนะ ในการชิงจักรพรรดิไม่ไม่ใช่เขาให้ให้จำนวนใบสามร้อยนะจริง ๆ มันควรได้ห้าสิบใบ งงปะ
เอ่อ
แต่บูมมันบอกว่าทางใบทางนั้นน่ะเขาสามารถเลือกได้ ผมก็เลยไม่เถียงเมื่อวานนั้นน่ะ
ไม่ครับทางใบอ่ะ
แต่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบใบ
ทางใบคือต้องตกลงกันเองครับ แต่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบใบ
อ่าใช่แต่ว่าถ้าถ้าตกลงกันไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเล่นห้าสิบใบปะ
ไม่ครับสุดท้ายถ้าเล่นใบไม่ได้ใช่ไหมครับ
แป๊บหนึ่งเอ้ยลุงอยู่ไหนลุงอาคม
อยู่กับรอนครับ
รอนนี่นะ
ตรงเอ่อบ้านหัวเอ่อหัวใจครับ
เอ่อหัวใจผมไปหา ผมน่าจะคุยกับมันไม่รู้เรื่องว่ะต้องเป็นลุงอาคม แทนอ่ะ
ครับ
นี่แหละ เราถึงต้องการคนมีมันสมองแบบเนี้ยเข้ามาอยู่
จริงๆอ่ะพื้นฐานกฎอ่ะมันมีอยู่แล้วว่าเอ่อไอจักรพรรดิต้องรับคำท้าสถานเดียวครับ
อ่า
เพราะว่า
ไม่ว่าไม่ว่าจะเล่นกันห้าสิบใบหรือว่าอะไรก็ต้องเล่นใช่ไหม
ร้อยใบพันใบ
ใช่ คืออธิบายง่ายๆคือถ้าเกิดสมมติว่าถ้าจักรพรรดิเรียกเรียกใบได้อะถ้าเขาเรียกพันใบกับเรียกห้าสิบใบแล้วหมุนได้พันใบใครจะเล่นนะครับ
อ่าถูกต้องใช่ครับ ใช่ใช่
แต่ว่าที่เราให้เราให้ขั้นต่ำห้าสิบใบเพราะเรากันแค่ว่าแก๊งแบบจะมาขอชิงจักรพรรดิห้าใบสิบใบอย่างเงี้ยซึ่งมันน่าเกลียดเราก็เลยทำขั้นต่ำไปให้
อ่าอ่า ผมมาแล้วบ้านหัวใจอยู่ในซอยข้างข้างในบ้านบนอ่ะ
ผมฟื้นจากความตายละ
ไปบอกเขาให้เขาเข้าใจในเดี๋ยวครั้งหน้ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นอีก
เพราะเดี๋ยวเราต้องไป
แฟนเอาพวกมาน่ะแฟน
เมื่อวานนี้กูก็น่าจะให้ลุงอาคมไปต่อร้องต่อเถียงกับทีซีนะไอสัตว์กูไม่ได้ไปคุยกับพวกแม่งเลยเหี้ยไม่รู้กฎเหี้ยอะไรเลย
เอาไปสอยากลุ้นซะด้วย
เออไอสัตว์แล้วกูไม่อยากลุ้นด้วยไอ้เหี้ย
อยากลุ้นซะด้วย
สามร้อยน้ำตาไหล
ครับ
เออบูมรอทีซีเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
โอเคครับโอเค
ลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนอะไม่เห็นเลย
คิดว่า
กำลังจะถึงแล้วครับ
มาแล้วลงไปได้มึงไปขึ้นกับเพื่อนลุงอาคมมานี่ ตัดบูมเดี๋ยวมึงเจอของจริงไอ้เหี้ย นี่ วเอาคนมาแล้วดิ ไอ้เหี้ย มึงจะต่อร้องต่อเถียงกับกูใช่ไหม
หาบูมเลยครับ
ใช่
ขึ้นมายังเนี่ยพี่หาน
นึงต้องไปเอาพวกแล้วนึงน้อง
ผมเข้าใจถูกไหมลุงอาคมก็คือมันไม่มีสิทธิ์เรื่องสามร้อยใบถูกต้องปะต้องเล่นห้าสิบใบขั้นต่ำ
ใช่
ไม่ไม่มีสิทธิ์เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
ตามหลักแล้วมันต้องเล่นเล่นตามคนที่ท้าชิงครับแต่ว่าคนท้าชิงก็จะมีขั้นต่ำให้เล่นครับ
มันบอกว่ามันบอกให้คุยกันให้เสร็จอ่ะถ้าคุยไม่ได้มันมันหมุนวงล้ออะไรของมันไม่รู้อ่ะไอ้บูมอ่ะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานลุงอาคมได้ฟังปะ
มันไม่มันไม่จำเป็นต้องหมุนนะครับเพราะว่าจักรพรรดิต้องเป็นคนรับคำท้าอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยเงื่อนไขจักรพรรดิคือเขาต้องอยู่จุดสูงสุดอ่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องไม่กลัวใครอยู่แล้วครับ
ไอ้เชี่ยเวลาเวลาคุยคุยกับลุงอาคมเนี่ยแม่งสบายหูวะมึงว่าปะแม่งโคตรสบายหูเลยอ่ะไอ้เหี้ย เนาะ ละมุนหูจัดอ่ะ ไอ้บูมอยู่ไหนครับนี่ไง อ่าไอ้บูม
ครับผม
เดี๋ยวลุงอาคมจะคุยด้วยหน่อย
อยู่ไหนสุภัส
โยนให้เล่นวงล้อเฉย
บูมบูมไอเรื่องของไอจักรพรรดิอ่ะที่ที่เราเล่นกันห้าสิบไอห้าสิบใบกับสามร้อยใบไอสามร้อยใบเนี่ย จริงๆอ่ะตามหลักแล้วอ่ะ จักรพรรดิมันมันไม่มีสิทธิ์เรียกใบไม่ใช่เหรอเพราะว่าถ้าจักรพรรดิเรียกใบอ่ะหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแก๊ง เอ มาท้าชิงแก๊งจักรพรรดิเนี่ยแล้วจักรพรรดิไม่อยากเล่นจักรพรรดิเรียกพันใบอย่างเงี้ย สุดท้ายถ้าเกิดหมุนวงล้อขึ้นมาจริงๆแล้วมันได้พันใบอ่ะมันเล่นไม่ไหวหรอกนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยผมไม่ได้มาไม้นี่นะบูมไม่ได้มาแบบว่าให้อะไรใหม่นะแค่มามาบอกเฉยๆมันจะไม่เกิดขึ้นครั้งหน้า
คืออย่างนี้ครับคือในส่วนของกฎอะที่เราเขียนไว้นะมันเขียนว่าเงื่อนไขข้อตกลงของการชิงจักรพรรดิ
เออ
นะครับผมคือข้อสองเนี่ยมันระบุไว้ว่าแค่ขั้นต่ำในการท้าชิงจักรพรรดิกำหนดใบขั้นต่ำที่ห้าสิบใบ
อืม
การยื่นสินสงครามเนี่ยฝ่ายท้าชิงเป็นคนเสนอ
อืม
แล้วก็วงเล็บว่าสามารถตกลงกันเองได้
อืม
แต่หากว่าสินสงครามตกลงกันไม่ลงตัว จะยึดตามสินสงครามทางอ่าทางฝั่งผู้ท้าชิง
อืม
มันไม่ได้มีระบุเรื่องการที่เป็นจำนวนใบเพราะส่วนใหญ่การท้าชิง story มาตลอดเนี่ยมันมาจากการตกลงกันกันทั้งสองฝ่ายว่าเราจะเล่นกันเท่านี้ใบแล้วก็ say yes กันตรงนั้น
อ่า
แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเอ่อ
อ่าอ่ายกตัวอย่างอ่ะผมเป็นจักรพรรดิอ่ะสมมติผมเป็นจักรพรรดิผมเลือกพันใบอ่ะผมไม่ให้ไอ้เหี้ยนั้นชิงแน่นอนอ่ะถ้ามันเกิดกรณีนี้ขึ้นอ่ะบูม
อ่าผมว่าถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะผมว่าเพราะว่าเมื่อเมื่อวานอ่ะเกิดแล้วผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะต้องแก้กฎนี้แต่ว่าผมต้องรอให้คู่นี้จบก่อนไม่งั้นแก้กลางคันน่าจะไม่ work เพราะว่าเมื่อวานอ่ะผมก็ไปคุยกับ
อ่าไม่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 เอาเอาจริงๆอ่ะแก้ไปเลยแก้ไปเลยแต่ว่าพวกผมอ่ะมันเขียนตามสัญญาไปแล้วไงนึกภาพออกไหมบูมคือมันมันซึ่งมันซึ่งทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะพวกผมตกลงกันเล่นกันแบบนั้นอยู่แล้วไงซึ่งมันแก้ไม่ได้เผื่อมันมีคนอื่นที่จะมาไงที่ไม่ใช่พวกผมอ่ะเออก็แก้ไปเลยประกาศแก้ไปเลยแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับพวกผมแล้วไงเพราะว่าผมเริ่มไปแล้วโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ได้ครับโอเคประมาณนี้
พีซีมันโง่ไปลุงอาคมลุงอาคมเหมาะสุดละ
เคเลย
อ๋อจริงๆอ่ะไม่เว้ยเอา
อันหนึ่งให้
แต่ว่าถ้าเราตายเขา
โอ้ยเฮียกูกับลุงอาคมน่าจะไม่รอดแล้วแหละไอ้สัสมาอยู่หน้าดีซีกันเรื่องเลย
เลยอยู่ร้านเพชรเลยเพื่อนบอกยิงบอกยิงเอาบอกยิงเอาบอกยิงเอา
รถพระป่าคว่ำรถพระป่าคว่ำครับ
เฮ้ยไอ้เฮีย
เรียกเงินคนอย่างเยอะน่าเล่นจัด
กูก็แวะไปเล่นกันเลย
โจรผมโจร
เงินคนเยอะมาก
มันหิว
มีใครมีใครมาไหมครับแลกเงิน
มันหิวกูอะไรขนาดนั้นวะไอ้เฮีย
ผมเอาคณะพระป่ามาด้วยสิบกว่าลำนะ
แป๊บนึงพี่อ่าน
ต้องลุยแล้วแหละว่า
กูเองกูเองกูเอง
เออหลังนี้มันต้องยิงแล้วมี
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 ตอนนี้ตัวโง่เลยตอนนี้ตัวโง่เลย
เฮียเลย
ทำอะไรทำคุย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 อะไรเฮียทำเฮียอะไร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 
บัฟยังห่วงบัฟมึงจะบัฟทำไมวะ
โคตรแก่
ชุบแล้วกูชุบแล้ว
รวมกันเนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้วนะพวกกูอะเฮีย
หวยเฮียแก่ก็ไปฟรีเฮียหวยเฮียอยู่ แอล ที ซี ดีอยู่แล้วมึง
เหี้ยลุงอาคมโดน
ไอ้เหี้ยมาเชโง่ปะเนี่ยตัวโง่ปะ
โง่ดิเหี้ย ควรจะควายเข้าแก๊งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าลุงอาคมกูเสียจัดเลย
ตลอหรือพวกมัน
ไอ้สัสแล้วด่าลุงอาคมกูเสียจัดเลยไอ้เหี้ย ด่าลุงอาคมกูเสียจัดอะไอ้สัส
พวกมันพวกมันพวกมัน
ครับกดมาเลยครับหมอกลับเลยครับผม
สัตว์กูจะหลุดไอ้เหี้ย
รบกวนคนที่ใส่หน้ากากข้างล่างเด้งศพหน่อยครับ
เหี้ยอย่างหลุดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูจะหลุดสัตว์ กูจะหลุดไอ้เหี้ย เดี๋ยวบอกให้เพื่อนรุมกลุ่มใหญ่ไฟกับมันสักรอบไอ้สัส คือเอากูมายืน เอ เอฟ เค ทำไมวันเนี้ยไอ้เหี้ย หรือเซิร์ฟแตก เซิร์ฟแตกแล้วเหรอ
ยกกดตังค์ไม่ได้เหรอ
เซิร์ฟแตกแล้ว แตกอีกแล้ว